เราย้ำกันอีกทีหนึ่งคุณไปคูณเอาเอง Next Serum 1 หลอดแบบนี้ใช้ได้ 2 เดือน
ค่ะ
ครับ
นะครับเราให้ไปทั้งหมด 5 หลอด Next Serum เราให้เยอะเพราะว่า
โอ
มีผลตอบรับดีทาคอใครคอเหี่ยวคอย่นคอมีเหนียงมันจะยกกระชับขึ้น
้ ค่ะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยใครแก้มตกมันจะยกขึ้น
อ๋อ อืม
เสร็จเรียบร้อยใครตาบวมตาคอยตาย้อยมันจะยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยช่วยขยี้ตีนกานิดนึงมัน
เออ
ครับ
จะแลดูเลือนลางหายไปใครที่หน้ามีจุดดงจุดดำมีรอยดำที่มันไม่ยอมเลือนลางหายไป
อ๋อ ค่ะ
มันจะช่วยได้พร้อมๆกับนี่ face serum นางงามซึ่งคุณจะต้องทาทั่วใบหน้าก่อน
ค่ะ
ครับ
ย้ำอีกทีนะครับโปรโมชั่นวันนี้ face serum 4 หลอดหลอดละ450 next serum 5 หลอดหลอดละ890 บาท
อืม
วันนี้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จ9 หลอดมีที่นี่ที่เดียวเหลือเพียง 1,999 บาท
ค่ะ
ไม่โทรได้ยังไง 1235 โทรทันทีนะครับและที่สำคัญ
อา
add ไลน์มาเลย
ค่ะ
@NAWAT ใคร add ไลน์มาตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวผมว่างครึ่งวันผมจะเป็นคนตอบเอง
ตอบเองนะ
add มาด่วน add แล้วมี at sign นำหน้า NAWAT หรือสแกน QR code เร็วๆเดี๋ยวผมจะตอบเองใครจะบอก
ค่ะ
I love you I love you ก็สามารถส่งหัวใจมาได้
ได้ หมด ค่ะ
ใครสั่งวันนี้ผมจะตอบด้วยตัวเองเร็วๆมันทำไมมันน้อยเร็วๆหมุนเร็วๆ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 เร็ว
โอ้โฮ
ย้ำนะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจ add ไลน์โทร1235หมดแล้วหมดเลย
เออ
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยเหลือหลอดละ200นะ
ค่ะ คุ้มจริง
200 เนี่ย
แล้วถูกมาก
ค่ะ
298คือต่ำกว่าทุน
อา ค่ะ
บอกเลยสะใจเพราะตอนนี้มิสแกรนด์กำลังเก็บตัว
ถูกต้อง
มีความสุขกับการทำงาน
<laughs>
9,999 ชุดเลยให้เป็น 1,999 บาทโปรเดือน 9 และเราจัดประกวดวัน final วันที่ 19 มันก็เลยบ้าเดี๋ยวก้าวออกจากรายการ
ค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
ก่อนเอาเดี๋ยว
ก้าวอย่าเพิ่งก้าว
โทรทันที
ค่ะ
1235 หรือ @NAWAT add มาสิใครอยากจะคุยกับผม
ค่ะ
add มาเลย add มาตรงๆมี at นำหน้าเดี๋ยวผมตอบเองสัญญาเดี๋ยวผม
เออ
พี่ณวัฒน์ใช้แล้วเป็นไง
ว่างครึ่งวันผมจะตอบเอง
คุณผู้ชมอยากรู้
คุณดู @NAWAT เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ค่ะ เออมาแล้วมาแล้ว
เร็วๆเร็วๆเร็ว ย้ำนะโปรนี้ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียว
โอ้
@NAWAT หรือโทร
เอาสิ
1235 บอกเลยตัวนี้ช่วยคนที่คอเหี่ยวคอย่นคอมีเหนียง
โอ้ ค่ะ อา อา
นะหน้ามีจุดด่างดำคุณจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ใช้อะไรไม่เคยหาย
เออ
รับรองมันจะได้แบบดูดีแน่นอน
อืม
ค่ะ
และหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะครับโยกกระชับเพราะเราจดทะเบียนเป็น lifting and whitening
ค่ะ อา
คุณไม่โทรวันนี้ตาย
เออ
ตายตายถูกและดี
หมดเลยนะ ค่ะ
@NAWAT เร็วๆไปไหนแล้วนะ
ค่ะ นี่
@NAWAT เร็วๆ @NAWAT หรือโทร
โอ้โฮ ค่ะ
1235 ใคร add ไลน์มาวันนี้ผมตอบเองย้ำโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ
เพียง 1,999 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางไม่คิดเงินเพิ่ม
นี่ จ้ะ
โทรทันที 1235 หรือ @NAWAT @นวัดให้มากสุดคนละ 2 ชุด ซื้อเก็บไว้ขายได้ก็ไม่เกินคนละ
ค่ะ
2 ชุด
ถูกต้อง
ชุดนี้ใครใช้เองไปจนถึงสงกรานต์เลยเอาไปแบ่งเพื่อนคนละ
ยาวเลยปีหน้า
900 คุณได้มหาศาลคนละ
ค่ะ
4 หลอดครึ่ง
โอ้โฮ
โทรทันทีนะครับวันนี้ add ไลน์เท่าไหร่กันแล้วแต่ผมสัญญาว่าผมจะ
ค่ะ
ตอบเองทุกๆ add ไลน์เลย
อ่ะ
สุดยอด
งั้นโทรมาส่งข้อความมาได้นะคะ
1 1 2 3 5หรือ @nawat นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีโทรหรือยัง 1 2 3 5 @nawat เลยจะตอบอยากตอบมากวันนี้เหงาเหลือเกิน
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะแล้วก็ไปไลน์คุยกับคุณณวัฒน์ต่อแล้วกันแต่ว่าช่วงหน้า
เร็ว